เวลาล้มเนี่ยนะ ถ้ามีของอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะทำให้เราเซเพราะฉะนั้นพยายามรวมให้กับนี้เนาะ กับช่วงตัวคือช่วงกึ่งกลาง เวลาล้มเหมือน เวลาถือของจะล้มเนี่ยพยายามอยู่แถวๆนี้ พยายามให้อยู่แถวๆนี้นะ พยายามล้มปุ๊บแล้วกอด เห็นไหมมันจะขึ้นง่าย เวลาลงปุ๊บ ยึบ นะ โอเค อันนี้โจทย์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองนะครับ คือเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เอียงซ้าย นะ เอา เอียงขวา นี่คือเบนนะ 10 ที ไป ปึ๊บ หนึ่ง ทีครับ ปึ๊บ สอง ที ปึ๊บ เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางโน้นด้วย ล้ม เอียงนี่ เอียงไป หัดเอียงนะครับ เป็นรีโมทคอนโทรล ปึ๊ด ขวา ล้มตรงๆ ปุ๊บ มีหลายแบบที่ให้เราล้มนะครับ สมมติ อันนี้ เราอยากจะถือของใช่ไหม แล้วเราล้มนะครับ แนะนำว่าให้เวลาถือของหนักๆเนี่ย เราจะไม่ค่อยถืออย่างนี้นะ หนักๆแล้วเราจะชินกับการอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งไม่ค่อยดี ทรงตัวไม่ดีคือมัน ใช่ มันเสียสมดุล เพราะฉะนั้นคนฉลาดจะ คนที่ฝึกมาดีๆ เขาจะไม่ค่อยถืออย่างนี้ อย่างนี้ไม่ดีเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะถือยังไงครับ เขาก็จะ เนี่ยฉลาด <laughs> ถ้าเธอถือกีตาร์ ถือของบอบบาง เธอต้องถืออย่างนี้ใช่ไหม นั่นก็จะถือแนบกับลำตัว นะ โดยเฉพาะอะไรแนบกับตรงไหน ส่วนกลางหรือว่าข้างบน
ส่วนกลาง
ถูกต้อง แนบกับตรงนี้มันทำให้เรารับรวมกับตัวเราเป็นหนึ่งเดียว มันจะเดินเบา มันเดินเบา เดินเร็วกว่าวิ่งก็วิ่งเร็ว ใครมาก็วิ่งหนี เยอะเพราะว่าได้มีประโยชน์กับคนดูด้วย โอ้ หนักนะ โอเค ล้มดูนะครับ วืบ หนึ่ง ดีขึ้นแล้ว
เอ้ย
ครับ ผมให้ตะแคงซ้าย ตะแคงขวานะครับ โอ้ มาทางนี้ นี่ นี่ ตะแคง วืบ อันนี้ใช่ไหม ถือของ มันล้มนะครับ เนี่ย ถือ ล้ม ร้อนแล้วนะครับ เห็นไหม หนัก เห็นไหม จะติดตาหนู ตัดก่อนนิดนึง โอเคนะครับ คราวนี้ฝึกเรื่องการล้มนะครับ ถือของแล้วล้มนะ มันหนักอ่ะ มันหนักแล้วมันลื่น นะครับ หนักจริงครับ เดินขึ้นมา ถือ แตะล้มนะครับ ลื่นล้ม นะครับ นะนี่ช่วยได้นะครับการล้มนะครับ ให้ฝึกทุกคนเลยนะท่านี้นะครับแต่สำคัญระวังอย่างคือถ้าล้มไม่เป็นนี่ล้มทับใส่ของเป็นไง เจ็บ
เจ็บแล้วก็ของข้างในอาจจะเสียหายได้
นะครับ ของแตกหรือกระแทกเราใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเราล้มเนี่ยมันจะถูก ขานั่งดีๆจ้ะนั่งดีๆจ้ะ โอเคส่วนใหญ่เรามาเนี่ยนะครับมาใช่ไหมปุ๊บของลง ใช่ไหมครับมันมักจะล้มถ้าล้มนี้ปัก ของทับถ้าเป็นมีดแทงตาย
โอ้
ไม่ดีนะครับ
ใครมันจะถือมีดมาวะ
แล้วส่วนใหญ่ถ้าไปเนี่ยใช่ไหมฮะดูนะดูนะดูนะ เด็กๆดูเด็กๆดูสาดู ไปมาใช่ไหมเราลง ให้เราพ้นจากจุดที่เราจะกระแทกนั้นต้องมีเสกนะครับ เวลาลื่นพื้นเห็นไหม มาละนะหนึ่งนี่ฝึกนี้ไถไปข้างหน้านะทำบ่อยๆมันจะชินนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา พื้น นะฮะ หนึ่ง เหมือนเวลาเด็กดึงมือหรือใครดึงเราไปเอ้ยไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้ ครับเห็นไหมไปละเห็นไหมหนึ่ง ฝึกเรื่องการล้มนะครับ นะล้มตะแคงนะพีพี นะครับอย่าเอาตัวไปทับนะ โดนเบียงเบียงเบียง นะครับ โอเคนะ มาล้ม สองดี
ล้มอย่างนี้เลยได้ไหม
อันนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ เดินมาเดินมาแล้วหมุนตัว หมุนตัวเหวี่ยงแล้วล้ม สามดีครับ หมุนตัวกลับหลังวืบโอเคดีโอเคครับไปครับ นะ
มีสองอย่างเลย
นั่งดีๆตรงนี้นั่งเรียบร้อยดูสีส้มนะครับ สามมาแล้วครับเดิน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 มาตัวปอตัวปอ ดี สอง ดียาที่สามหมุนตัวนะครับอันนี้เปลี่ยนมือซ้ายมือ เดิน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 เอียง สาม